สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
เอาอีกแล้ว เอาคุณจะถ่ายกี่คลิปเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีดินด่วนครับ
ฮะ
ครับ
คุณจะถ่ายกี่คลิปเนี่ย
ตุนไว้สัก20 คลิป
20 คลิปเหรอ
<laughs> ไม่มีคนดูหรอกมาถ่ายกับคนดังครับ
ผมถามคุณหน่อย ผมถามคุณหน่อย
ถามว่า
แมคโครอยู่ท่าเนี้ยทำยังไงถึงมือมันจะประขนานกับล้อใบแท็ก
ฮะ
ทำยังไง
อยู่ท่านี้นะ
ครับ
ท่าน้ำนี่นะ
คือแมคโครมันตายอยู่ท่าเนี้ย เราทำไงครับ
ทำยังไงใช่ไหม
ครับ ขอถามหน่อย เพื่อเป็นความรู้ คิดบอก
คิดอยู่ครับ
คิดได้ออกเหรอ
คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
อ้าวเหรอ
ถ้าเวลาบอกไปมันไม่ใช่เดี๋ยวจะดราม่ากันอีกครับ
ตามความคิดผม
<laughs> ครับ
ก็คือไว้อย่างนี้แหละ ซ่อมเครื่องก่อน
แล้วคุณถามผมทำไม <laughs> ก็
ซ่อมเครื่องก่อน
มัน ไม่จำเป็นจะต้องหมุน ใช่ไหม
ไม่ อ้าวถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เราจะขนไปทำที่อื่น
อ๋อ
เราจะทำยังไงให้มัน ขนไปได้
ใช่ไหม
พี่คิดยังไง
อย่างผมก็ชำแหละเลยครับ
ทำไรอ่ะ
ครับยกออกหมดเลยครับ
เอาเหรอ
ยกแขนยกขาถอดทิ้งหมดเลยครับ
ยกอะไร
แล้วก็ไปแต่ตัว
ขายไปเสร็จอีกเหรอ
ไม่ครับมันก็ต้องซ่อมอย่างนี้แหละ
ใช่ไหมต้องซ่อมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซ่อมเครื่องเสร็จให้ service ได้เลยเนาะ
คือให้ช่างมาดูแล้วก็ว่า ซ่อมตรงนี้ได้ไหม ถ้าซ่อมได้ตรงนี้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับ ไม่ต้องเคลื่อนย้ายแล้วก็มันจะ ไม่เสียมากขึ้นกว่าเดิม คือลักษณะการจมน้ำเนี่ยมันไม่ได้พังอะไรมากมายนะ
เครื่องพัง
มาเช็คแค่ระบบมาล้างระบบเฉยๆเช็คดูไฟนะครับว่ามันช็อตตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อเช็คไฟนี่ต้องไป การไฟฟ้าไหมครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นไฟตันน้ำมันช็อต ถ่ายของเหลว ก็น่าจะใช้ได้ครับน่าจะจบ เช็คระบบกล่องไฟ ถึงไหมถึงกล่องไฟไหม
เขาถอดออกหมดแล้ว
อ๋อ นี่ครับ
คือเขาดับเครื่องเสร็จเขาก็ถอดพวกระบบไฟออก
นี่ครับสุดยอดครับแสดงว่าเจ้าของนี่มีไหวพริบ บางท่านนี่ตะลึงนะครับโอ้ทำอะไรไม่ถูกเนาะ ปล่อยให้ไหลลงไปทั้งกล่องไฟทั้งนู่นนั่นเรียบร้อย ตัวนี้ถ้ากล่องไฟถอดแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ จะมีก็ระบบเซลลูนอยด์นะ ที่น้ำมันเข้าถอดมาล้างเป่า เสี่ยวุฒินี่รู้ครับรู้ทุกเรื่องเลยแต่แกล้งถามนะครับ
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริงครับ ถ้าซ่อมศูนย์แพงนะเนี่ย
หืม แพงแพงแพง
เอวต้องรื้อนะ
ฮะ
ต้องรื้อเอวไหม
รื้อทำไม
ก็ ไม่รู้เลย
ไม่ต้องรื้อ
ต้องรื้อบอก
ตัวเนี้ยไฮดรอลิกอะยังไม่มีน้ำเข้าเลย
เป็นไงวะ
ไปดูอะ ไฮดรอลิกยังสีไฮดรอลิกอยู่เลยยังขนาดระดับก็ยังอยู่เท่าเดิม
ใช่
เสียง
ถ้าน้ำเข้ามันเต็มหลอดแล้ว ครับ
ใช่ก็ถูกต้องอยู่เพราะว่าหลอดมันผมจะบอกปริมาณน้ำไฮดรอลิกทั้งหมดในถังไม่มีเลยนะไม่มีน้ำเข้าแต่ยัง
ครับ ครับ
แต่ดูไปแล้วมันก็ไม่มีที่เข้านะ
ไม่ได้สตาร์ทไง ไม่มีที่เข้ามีแต่แรงดันออกไงเพราะว่ารถทำงาน8
ไม่ไฮดรอลิกเข้าไม่ได้หรอก
โมงเช้าถึงเที่ยงแรงดันมันดันออกอย่างเดียว
เนาะ
ถ้าน้ำจะเข้ามันยาก
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนเราก็ไม่รู้
ไม่เข้าหรอก พูดถึงไม่เข้าแน่
แต่ยาก
เพราะมันเป็นระบบตันอยู่แล้วไฮดรอลิกอ่ะ
ยากเข้า แต่สนิมมีจมน้ำมันเดียวสนิมขึ้นหมดเลย
<laughs>
จะต้องไปล้างตรงเอวอีกจกจระบีออก
เพราะว่ามันไม่เต็มหลอดนะ น้ำมันไฮดรอลิกไม่เต็มหลอด
แต่เพื่อความชัวร์
แต่ถ้าน้ำเข้าเนี่ยเต็มหลอดแน่
ถ่ายใส่ใหม่ดีกว่า
ใส่ใหม่หมดเดี๋ยวใช่
ไฮดรอลิกอะถ้าถ่ายบอกผมเด้อ
โอ้โหเป็นหมื่นพี่ว่า
ซื้อเหรอ โอ้ใช่
ไฮดรอลิกเป็นหมื่นนะ
เพราะว่ามันยังใสแจ๋วอยู่เลย
ไม่รู้ว่าไฮดรอลิกเท่าไหร่
400 ลิตร ผมว่า400 ลิตรมา
สมมุติว่าถังละ18
ตัวเนี้ย
ลิตรเติมอยู่ประมาณ กี่ถังมันจะเป็น20
400 ลิตร
ถังละ18เติม20ก็400 ลิตรประมาณนั้น ถึงหรอ
คูณวะ18 ลิตร
ประมาณนั้นเลย 300
คูณเท่าไหร่คูณกี่ถัง
300 20 ถังได้อยู่20 ถังได้อยู่
20 ถัง แต่อาจจะไม่ถึงประมาณสัก380 ลิตร
ประมาณนั้นแหละครับ
ผมว่าไฮดรอลิกไม่ต้องหรอก ไม่ต้องถ่ายหรอก
คุณยุ่งอะไรรถเขาเขาจะถ่ายรถเขา
ไม่สมมุตินะมันยัง พูดถึง
ถึงเหรอ พูดถึง
ประเด็นล้างรถนี่แหละพี่เหนื่อยอีกแล้ว
ครับ
เอารถอบตมา
เอารถดับเพลิงมาเลย
รถน้ำอ่ะ ดับเพลิงมาอัดเลยอ่ะ
ชั่ว เป่าอย่างเดียว
360 ลิตร ถ้า20 ถัง
ถังละปัจจุบันเจอถูกสุดอยู่790 บาท
790คูณ
20 ถัง หมื่นไหมหมื่นแน่นอน
โอ้เหลือ เท่าไหร่นะ700เท่าไหร่นะ
790 บาท
15 16
จมเลยบ่จมมิดเลยบ่
5 6 ไปครับ
ไม่มิดหรอ
ไปมิดเลย แต่เครื่องอาจจะมิด
เครื่องนี้มิดเลย
เกือบมิดเกือบมิด
เกือบมิดไฟเสียนี่ไปหมดเลย
ไปหมดแล้วน้ำยิงออกท่อเสียตั้งแต่รถสตาร์ทอยู่น้ำเข้าทางท่อนี่ยิงออกท่อเสียแล้วกลัวแต่ว่า
อ๋อ
การจะคดฝาจะโก่งนี่แหละเพราะว่ารถทำงาน8
นี่
โมงเช้าเที่ยงแม่ร้อนจัดแล้วโดนน้ำเย็นเข้าไป
เออเนาะมันร้อนเนาะก็โดน
ใช่ครับ
แช่เลย
ใช่ใช่
เรียบร้อยต้องไปลื้อดูไง
ร้อยเลย
ไม่แน่ครับตัวนี้ไม่แน่ ตัวนี้ต้องยกเครื่องเลย แต่ถ้าเป็นในคูโบต้าสูบเดียวอะ ตกน้ำนี่เอามาปุ๊บล้างล้างล้างสตาร์ทติดเฉยเลย
ผมตาสูบเดียว
ไอ้คูโบต้าเดินตามอะ
ใช่อยู่ อันนี้มันสี
<laughs> สมัยก่อนเคยคว่ำตกลงน้ำเนาะ ขับแต่ตก เอาขึ้นมาถ่ายมันเครื่อง สตาร์ทติดเฉยแล้ว
เอาได้ถ่ายช็อตสุดท้ายแล้วพี่ของเรา
เอาละครับ เตรียมยกแล้วครับ
เขาเตรียมนานแล้วยกอ่ะ <laughs> นี่ครับต้องตั้งลายนี้เดี๋ยวลองดูครับว่าจะขึ้นไหม ตั้งลายเอียงนี่
ขึ้นขึ้นเป็นยังจะบ่ขึ้น
ตั้งลายเอียงไม่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นบ่
รถมันจะโละ
ขึ้น
เอาตูดแซงสีขึ้นอยู่หรือวะ
แม่นบ่ เอา เป็นตัว ยกรถ
มองไปดูตรงมุม ระวังเคนด้วยนะครับระวังเคนด้วย ระวังด้วย ล้อเอาล้อลอยแล้วล้อลอยแล้ว
ไม่เอาไปกดเหรอ
ต้องมัดให้ดีขึ้นเลย
สลิงฝั่งนี้มันยาวโพดเนาะ ไอตัวเล็กมันรับน้ำหนักก่อน
จริงต้องเอาตัวใหญ่เนี่ยทำงานต้องอยู่นี่ไปอยู่นู้นนะไป เดี๋ยว มันใช่ไหมมันเป็นแบบไหน
แล้วเขาเคยยกลงบทนี้เนาะแต่เราไม่เคยมีประสบการณ์เราไม่รู้เลย
เนี่ยไอ้เส้นเล็กอะมันตึงก่อนเนาะมันแน่นก่อน
ถ้าได้ยาว
มันเป็นแรงนะ
ถ้าได้สั้นกว่านี้นิดนึงอ่ะ
ไม่เมื่อกี้แบบไหนเมื่อกี้ตอนยกมา
ก็ยกแบบนี้ เพราะถ้างั้นมัน อยู่ในน้ำไงมันไม่พ้น
ต้องกดครับ ไม่กดนี่ลอยครับลอยแล้ว เอายก เดี๋ยวมันจะดึงไม้ขึ้นไปด้วย
เป็นบานตาเบียลานะ
ไม่ได้
เอาแต่ตัวหลังเอาแต่สองเส้นพอ ถ้าเอาแต่สองเส้นอ่ะ
ครับ เอาแต่สองเส้นก็ได้
สองเส้นยาวเนาะ
ครับ เอาสองเส้นใหญ่พอ แล้วมันจะถ่วงกลางพอดีเลยครับ
ใช่ เนาะ
อย่างนี้มันเท่ากับหงายขึ้น มันรับน้ำหนักเส้นเล็กเกิน
ใช่ และอีกอย่างมันไม่ได้ขาดด้วยไงครับ
ครับ ยกแต่เส้นใหญ่พอแล้วครับ ยกแต่เส้นใหญ่มันก็ดิ่งเลย น้ำหนักมันถ่วงพอดีเลย
ค่อย วงไปปลด เอาตัวยาวออกก่อนเอาตัวเล็กเขาจะหันบูมมานี่ก่อน หันบูมมานี่ก่อนไม่งั้นมัน ยกไม่ขึ้น นั่นเขา เนี่ย
ลองปลดตัวเล็กก่อนเนี่ย เพราะว่า ถ้าปลดตัวเล็กปุ๊บมันก็ลากไปเลย
แค่นี้ก่อนก็ได้พูดทีหลังก็ได้ตัว
ลองปลดตัวเล็กออกครับ ผมว่ามันจะกลางพอดีนะ
ดินด่วนทำไมอยู่ใกล้จังเลย
ดินด่วนดินด่วนถอยมา
มาเด้อ
อันตรายอันตราย ทำประกันไว้ยังคุณอ่ะ
นี่ครับถอยออกมา29สำนั่นแหละครับ
<laughs>
ผู้พันที่ถอยออกมาแค่นั้นเดินหน้าไป29ดีกว่า
อ่ะไหวไหม
เอาถึงแล้ว
โอ้ยกแล้ว
ยกครับยกไปเกมที่แล้ว
โอ้ไม่ขึ้นครับ
เอ้ยยกล้อ
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นเลย โอ้หนักเหมือนกันครับ
เป็นยกล้อเลย อยากเอาปวดนะเนี่ย อยากเอาปวดอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ห่างตัวไม่ขึ้นเลยครับนี่
ทางตัว ต้องถอยลงมาอีก
45 ตันยก21ตันนี่ห่างตัวไม่ขึ้นนะครับ กระดกครับ กำลังไม่พอ
มันต้องถอยมาอีกเนาะเก้นต้องถอยมาอีกเนาะ
ผมว่าลากมาเลยไม่ได้ปะ เอาไมโครลากมาสอบนี่เนาะ เอาลองไหมครับ
ไม่กระดิกเลยล่ะตอนนี้ไม่กระดิกเลย เก็บเนี่ยไม่ไหวแล้วมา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 แล้วไอ้ย ไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับไม่ขึ้น
มันเหมือนการลากเรานะ
มันลากเนาะ
การลากไม่ใช่การยกเป็นการลาก
มันต้องยก
แล้วเอ้ย
หยุดหนีได้เจ้า
แล้วมาแล้วจะหงายแล้วเออ
จะหงายเงือบแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ